ใส่ สวัสดีค่ะทุกคนพบกับช่องของ Nice mini channel แนวแนวนะคะทุกคนวันนี้ไนจะพาทุกคนมากินตำป่านะคะทุกคนแล้วก็มีหมูกรอบทอดกรอบๆเลยค่ะหมูทอดหมูกรอบทอดกรอบๆเลยนะคะทุกคน วันนี้เราก็จะมาเมนูที่ แซ่บๆเดี๋ยวเราก็จะมาลุยกันเลยนะจ๊ะทุกคน เราก็มีผักนะคะ ผักมากิน ด้วยเนาะ เดี๋ยวเราก็เริ่มกินเลยดีกว่าค่ะทุกคน นี่ เอาหมูใส่ก่อน แล้วก็เอา มะละกอ ใส่ ทุกคนคะเดี๋ยวเราก็ กินแบบนี้นะคะ ห่อเลย อืม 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 อืมอร่อย ผักกรอบๆค่ะทุกคน ผักกรอบๆหมูกรอบๆขออนุญาตใช้มือนะคะ อืม ผักสลัดกรอบๆเหมาะกับส้มตำนะคะทุกคน ส้มตำป่าตำซั่ว อืม อืม หา อะไรที่มันนัวกว่านี้ไม่ได้แล้วทุกคน หมูทอดกรอบๆส้มตำแซ่บๆ อืม หมูเราก็ทอดเองนะคะทุกคน เพิ่งจะทอดเสร็จใหม่ๆเลย กรอบๆร้อนๆเลย ส้มตำเราก็ตำเองค่ะ วันนี้ ตำเองถึงจะถูกปากใช่ไหมทุกคน อ่า ไม่ต้องพูดอะไรเยอะทุกคน ความอร่อย ความนัว บ่งบอกถึง การกินนะทุกคน ถ้าตราบใดที่เราแบบ กินแล้วหน้าตาจริงจังนี่คือต้องอร่อยนะทุกคนเนาะ ถ้ากินแล้วหน้าตาเฉยๆเนี่ยแสดงว่าไม่อร่อย แบบนี้เขาเรียกว่าอร่อยนะคะทุกคน อืม โอ้ โล่ง บรรยากาศก็ที่เดิมที่เก่าค่ะทุกคน ข้างทุ่งนาอีกแล้ว ไม่มีที่ไหนบรรยากาศดีเท่ากับทุ่งนาเนาะ เราก็เน้นบรรยากาศตรงทุ่งนานะคะทุกคน ลมเย็นๆ ฟังเสียงนกร้อง ผมไนท์ก็ยาวทุกคน ปิดหูปิดตามากเลย ยังไม่ได้มีเวลาไปตัดเลยนะคะ ตั้งแต่ช่วงที่เป็นโควิดเนาะ ว่าจะไปตัดอยู่เหมือนกัน เดี๋ยวจะหาโอกาสก่อนนะคะ อืม นัว โอเคค่ะทุกคน ไหนเริ่มอิ่มแล้วนะคะทุกคน แล้วก็เริ่มแบบความแซ่บกำลังลงตัว ถ้าหากใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และเป็นกำลังใจให้ช่องของ Nice Mini Channel ด้วยนะคะ ยังไงก็ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อม ความคิดถึงความห่วงใย เผื่อทุกคนจะได้คิดถึงช่องของไนท์มากนะคะ ยังไงวันนี้ไนท์ขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะคะ กดกระดิ่ง กด Subscribe และกดติดตามให้ไนท์ด้วยนะคะ ไนท์ฝากลิงก์ไว้ตรงนี้นะคะทุกคน ยังไงวันนี้ไนท์ขอตัวลาทุกคนไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย